วันที่ 6 นะคะ เมษายนก็ตอนนี้ก็ 8:45 น.นะคะ คุณแม่ก็อาการเหมือนเมื่อวานนี้เลย ก็คือไม่ตื่นไม่ลืมตา แล้วก็มีลมหายใจ นะคะ เนี่ยค่ะเสียงลมหายใจ มดมันน่าจะได้กลิ่นน้ำเกลือนะ มันขึ้นมานะ น้ำเกลือก็เหลือประมาณ น้ำเกลือนี้เหลือประมาณ 150 ซีซีนะคะ เดี๋ยวพี่วันถ้าหมดพี่วันก็จะเปลี่ยน ส่วน ยาตัวนี้เหลือประมาณ 7 ซีซีค่ะน้องตั้ม นะคะเหลือประมาณ 7 ซีซี ค่ะ ค่ะ เมื่อคืนก็ มา เหมือน มาอยู่ส่งบุญให้ แล้วก็ให้เขา พูดธรรมให้เขา ได้กลับนิพพานเหมือนที่พวกเราพูดกันนี่แหละ นะคะ เสียงหายใจก็ยังเป็นเสียงดังๆอย่างนี้ ค่ะ หลับตลอดค่ะ แล้วก็ มีแต่พี่วันน่ะสอนธรรมแล้วก็พาจับมือเขาพาสาธุอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จ้ะ ก็ประมาณนี้ค่ะน้องตั้มไม่เป็นไรนะ เพราะว่า อาการทรงเหมือนเมื่อวานนี้ค่ะ อาการทั่วๆไปเหมือนเมื่อวานนี้เลยค่ะน้องตั้มที่เราเห็นจ้ะ คุณหมอตั้มห่วงนะ คุณหมอตั้มโทรมาถามอาการ เดี๋ยวคุณหมอตั้มมาก่อนเที่ยงนะ เมื่อคืนพี่วันก็ เหมือน พ่อให้มาพาส่งบุญแล้วก็มาพากลับนิพพาน เปิดเพลงพ่อองค์ปฐมให้ฟังเป็นช่วงๆนะ ก็เลย เมื่อคืนก็มานอนนี่แหละ นอนใกล้กันนี่แหละ นะ เพราะคิดว่าหูเขายังดีอยู่ ก็เลยคิดว่าเนี่ยแหละ พูดทำเอาตอนนี้แล้วก็บอกเขาให้สาธุกับการทำหนังสือ แต่ก็ไม่ได้ฟื้นมาแล้วล่ะน้องตั้ม เพราะว่าดูไม่ตื่นเลยจ้ะ ก็เลยสอนทำอย่างเดียวเลยพี่วัน เมื่อคืนก็เปิดเพลง เปิด สลับกับสอนธรรม จ้ะ ก็ขอบคุณน้องตั้มมากนะคะ เนี่ยค่ะ คุณยาย มีแต่ลมหายใจจ้ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ